สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ นี่ วันนี้เราจะมาคุยนะคะ แต่วันนี้เรามี mission ให้ตัวเองนะคะว่าเรามี budget ให้ตัวเองห้าร้อยบาท มาดูกันว่าเราอ่ะจะได้เสื้อผ้าไปกี่ตัวนะคะ เป็นเสื้อผ้าแนวแนวที่เราใส่นะ
ไม่อะ
ประมาณนี้
ไม่ ไม่พอห้าร้อย
ไม่ไม่นับคนนี้นะ ไม่นับคนนี้
ไม่พอห้าร้อยไม่พอสามพันยังไม่รู้จะพอไหม
ไม่ที่นี่ตลาดปัฐวิกรณ์ไง เรามีงบให้ตัวเองห้าร้อยก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้เสื้อผ้าแบบไหนบ้าง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ กองให้คุยนะคะ ที่นี่เขาขายเป็นกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัวได้แบบไหนบ้างนะ กองสูงมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ อันนี้เป็นเสื้อตัวแรกนะคะ เป็นเสื้อแบบแขนยาวนะคะ แบบนี้ ได้มาหนึ่งตัวละป้ายนี้ป้ายนี้ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อยู่บนกองแบบนี้เลย อย่างสูงอะ เป็นกองแบบนี้ เธอ อะไรอะ เออน่ารัก โอ้โห ใครจะได้เยอะกว่าใครนะเนี่ย แล้วก็ได้แขนยาวอันนี้อีกตัวนะเนี่ย แล้วก็ได้ฮูด นี่ฮูด เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะนะเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็เป็นแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนแฮร์นะ เป็นกางเกง ก็เป็นแจ็คเก็ตยีนนะครับ ตัวนี้อีกตัวแล้วนะ ใส่แบบเกาลงเกาหลี เราได้ Uniqlo แขนยาวมาค่ะนะ
จากกองนี้นะจ๊ะ
นี่แขนยาวเป็นผ้าวาฟเฟิลสวยดีนะ
สวยนะ อ่ะอันนี้
เราก็ได้ Uniqlo อีกตัวนะคะ
อันนี้ตัวเล็ก
แขนยาวตัวเล็กหน่อย เป็นคิดแหละ
ของเด็กปะเออ
ของเด็กแต่ว่ามันใส่ได้นะ แล้วก็มาต่อยีนสวยนะ อันเนี้ย เก๋อะ
มันใส่ได้สองด้านเลยเว้ย
เออ
ดูดิ มันใส่ข้างในอันนี้ก็ได้
เป็นกั๊กอะ สวยนะ นี่ Adidas Original อันนี้สแล็ก
เฮ้ยแต่สวยนะ
เออจะสวยไง อันนี้สวยดี ก็เลยเอามา อันนี้อันนี้เป็นแบบว่าทรงเกาหลี
ใส่แล้วมันเป็นทรงผู้หญิงนะ
ไม่ควรเอาเนาะ
เอออันนี้ไม่ควร
ตัวไหนเราไม่เอาเราก็จะคัดออกแบบนี้นะ อันนี้เป็นแบบเป็น texture แบบ ผ้าขนหนูอะ
แต่สวยนะตัวนี้ชอบ
แชมเปี้ยน
อ๋อแชมเปี้ยน
เออ กลับสู่กอง อันนี้สวย อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้สวยดีนะ
เฮ้ย อันนี้เหมือนตัวเมื่อกี้เลยผ้ามัน texture เดียว อันนี้อันนี้เขาชอบ
อันนี้สวย อันนี้สวย สีขาว มาดูกันนะว่าทุกคนที่เราเอาสิบเอ็ดตัวเนี่ย มันจะเท่าไหร่นะ
อันนี้คือเอามาชั่งนะทุกคน ที่นี่เขาชั่งเป็นกิโลขายนะ กิโลละแปดสิบ อันนี้เขาก็จะชั่งนะทุกคน มันก็จะมีเป็นราคาแล้วก็น้ำหนักบอก
อุ้ยของเราสองแปดแปดป่ะ
เท่าไหร่ สองแปดแปด อันนี้สิบเอ็ดตัว สองร้อยแปดสิบแปด ตกตัวละเท่าไหร่เองอะ
ตกตัวละยี่สิบหกบาทนะคะ ก็คุ้มนะ ตอนนี้เราเหลือ budget อยู่ประมาณสองร้อยสิบสองบาทนะตอนนี้ มาดูกันว่าเราจะเกิน budget ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเลย ร้านแรกก็ปาไปสองร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วนะ
อ่ะฮะ
นี่ได้โปโลชมพูมาตัวหนึ่ง
อันนี้คือ
โปโลชมพูคอปก
เอ้ยน่ารัก ใหม่มากเลยนะ ไม่มีตำหนิเนาะ
อันนี้ จี ยู จี ยู สีส้มแฟตเลย
อ๋อสีแบบ อือหือ
สวย แล้วก็
ได้กี่ตัวเนี่ย
อันนี้ซาร่าแมน สีสวยนะ
อ่า
เป็นกำมะหยี่อ่ะไม่จะมีเลยโคตรใหม่
อุ้ยไม่มีตำหนิเลยอะ
อันนี้เป็น
อุ้ยอันนี้สวยชอบอันนี้ว่ะ
Uniqlo
มีตำหนิปะ
เป็นเชิ้ต ไม่มีดูแล้ว
ใส่คลุมก็ได้นะ
ตัวนี้เป็น Uniqlo
Uniqlo เหมือนกัน ไม่มีตำหนิเลยสีขาวจั๊วเลยดูดิ
ใช่สีขาว
เออ สวยมาก กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าตัว
ห้าตัว อันนี้ร้านประจำเขานะคะ
ร้านประจำ แต่ก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
ใช่ แต่วันนี้ฝนตกไงคนเลยไม่ค่อยเยอะเนาะ ปกติคนก็คือเนี่ยเต็มร้านอะแน่นร้าน
ใช่ ปกติเต็มร้านมาก เราขอไปเลือกตรงนั้นต่อ
ร้านนี้มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายเลยนะทุกคน
ไม่มีเซ็ตด้วย
เออ มีเซ็ตด้วย งานเซ็ตของผู้หญิงก็มี
เสื้อผ้าเกาหลี เสื้อผ้าญี่ปุ่นเยอะมาก
ใช่ ส่วนมากที่นี่มันก็จะเป็นพวกแบรนด์ใช่ปะ มีแบรนด์ใช่เขาอันนี้คือเขาคัดมาแล้วอะ
แบรนด์ มีแบรนด์ต่างประเทศ
ใช่
จี ยู Uniqlo Zara เคยเจอ Celine ที่นี่ด้วย
เออ วันก่อนอาทิตย์ก่อนเนาะ เราเจอ Celine ไป
เออ
สวยมาก ไม่มีตำหนิเลย
ตาดีได้ตาร้ายเสียทุกคน ก็ลองมาวัดวัดกันดู
ใช่
อันนี้เราได้มาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ที่เราไปช้อปปิ้งมาห้าตัวเนาะ แต่ว่าเราได้กางเกงมาอีกหนึ่งตัวเป็นกางเกงแก๊ป อันนี้ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบนะทุกคน แต่ว่าแต่ละตัวคือแบบดีมาก สวยงาม วันนี้เราคิดว่าน่าจะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วแหละ แต่ว่างบบานปลายมาก ที่เราบอกว่าจะตั้งไว้ห้าร้อยใช่ปะแต่ว่าเมื่อเช้าเราซื้อไปสองร้อยแปดสิบแปดบาท บวกกับเมื่อกี้หกร้อยแปดสิบเป็นเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
บาท เก้าร้อยหก
เกินงบไปสองเท่าอ่ะ เสื้อผ้าคือดีอ่ะ มันก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวทุกคน
เกลียดคำนี้มากเลย
<laughs> จริงๆ ไปแล้วทุกคน จะกลับบ้านแล้ว ยมมาก บ๊ายบาย